สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับผมช่างเอ็กซ์ครับก็วันนี้มา ทำซ่อม body จอนะครับผม ASUS รุ่นนี้นะครับผมอันนี้ก็มาในการขาจอฝั่งนี้ครับแตก หักนะครับผมก็ไม่สามารถปิดจอได้ปกตินะครับผมก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำงานก็ใช้งานได้ปกติครับ อันนี้จอเป็นตัวจอทัชสกรีนด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องขาจอแตก ร้าวหักหรือไม่สามารถพับได้ปิดได้ก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คหรือว่า ซ่อมได้นะครับผมอันนี้ก็ซ่อมได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะแข็งแรงนะครับผมนี่ ใช้งานได้ปกติครับผม ครับผมร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด6 สาขานะครับผมมีสาขาเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ Union Mall ลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็สาขา Terminal 21 Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอคิวบางนาแล้วก็มี สาขาเปิดใหม่จันทบุรีครับผมในตัวเมืองลูกค้าท่านใด อยู่ใกล้ก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผม ครับผมใช้งานได้ครับผมแข็งแรงปกติเลยครับผมไม่ต้องกลัวครับ ก็วันนี้ผมช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ